สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ผมจะเดินทางไปทุ่งครุกรุงเทพมหานครนะครับ ผมมีนัดเอาเลทเงินหลวงพ่อรวยนะครับ น้ำหนัก สี่ บาทพร้อมกล่องเดิมครับ รุ่นรวยทรัพย์แสนล้านปี หกหนึ่ง นะครับ ส่วนราคาจะเท่าไหร่กันนั้น และเลทเงินหลวงพ่อรวยจะมีหน้าตาอย่างไร จะแท้หรือไม่นั้นตามผมไปดูเลยครับ เดี๋ยวผมขอตัวเดินทางก่อนนะครับ Let's go
เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจนถึงบางกอก ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้อง ไปน้ำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้เศร้ามองพี่สิพาไปเที่ยวหากน้องคนเดียวพาเที่ยวใส่กาได้ในใจอายแม่นแน่นอนนั่นลั่นนะพี่นวลในนินนาลั่นนะพี่นวลในนินนาที่ขอสัญญาหักจริงแท้ที่ขอสัญญาหักจริงแท้หักจริงแท้ สอยสอยพี่น้องฟังสอย เท่าสิตายไปใบของผัวว่าเป็นหัวไก่ตี
เต็มเต็มเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปว่าแท้จบมาที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ตลาดพระเช่าหากันที่ สามพัน ต้นๆ ชิ้นนี้ผมซื้อแพงแสดงพลังครับ ว้าฮ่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 า